สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะสวัสดีครับพี่เนมด้วยนะฮะเข้าสู่ช่วงของเฮียพาจบ
สวัสดีครับ ครับผม ครับ
นะครับจริงๆเนี่ยคอนเซปต์ของการทำรถในปีนี้อย่างที่บอกไปว่าเราเนี่ยจะแยกเป็นรุ่นรุ่นแต่ละรุ่นอาการแต่ละรุ่นเป็นอย่างไร เราเนี่ยมักจะเตือนตลอดว่าเวลาที่เสียหรือเริ่มที่จะเฮ้ยมีความสงสัยว่าแอร์ไม่เย็นวะ
อืม
ควรจะเริ่มทำ
ครับ
หรือหมั่นตรวจสอบ
ครับ
จริงๆเนี่ยการทำแอร์เนี่ยหลายครั้งฮะเรามีคอมเมนต์ใน YouTube นะคุณมน
อืม
ทำไมทำแอร์ต้องเป็นหลักหมื่นตลอดเลย
ใช่
ปัจจัยที่จะทำให้เสียหลักพันเกิดจากอะไรครับพี่เนม
ปัจจัยที่จะเสียหลักพันอย่างเช่นคันนี้
อยากจ่ายถูกเงี้ย
หนึ่งเราสังเกตอาการให้เห็นก่อนครับว่าเฮ้ยมันแอร์ผิดปกติไปมีเสียงก๊อกแก๊กหรืออะไรขึ้นมาเกี่ยวกับระบบไหม
อืม
แล้วรีบมาเข้ามาเช็คก่อน
อืม
อย่าฝืนไปเติมน้ำยาครั้งที่หนึ่งไปเติมน้ำยาครั้งที่สองไปเติมน้ำยาครั้งที่สาม
อ่า อ่า อ่า
อันนั้นอ่ะจะโดนยกระบบอย่างมีอยู่คันนึง
อ่า
คันนี้เติมน้ำยา4รอบ
นะครับ เอาหู
นิสสันเทียน่า
อ่า
เรียบร้อยผลสุดท้ายดื้อดึง
ดื้อดึง อ่า
ด้วยการที่คุณอาจจะไม่มีเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เนี่ยสิ่งที่เราทำในปีนี้เราจะให้ลึกถึงแบบนี้แล้วก็จะได้ผู้ใช้รถจะได้เอาไปพิจารณาตัวเองว่าคุณอยากเสียเงินหลักพันแบบน้องคันนี้หรือคุณอยากเสียเงินหลักหมื่นแบบเทียน่าคันนี้
อ่า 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 อ่า
เพราะฉะนั้นตามมาครับเราจะเจาะไปว่า
อ่า
step มันเป็นยังไงบ้างแล้วปัญหาที่เราเจอในแต่ละวันก่อนที่จะถึงเงินหลักยกระบบเนี่ย
อ่า
มันเป็นอย่างไรบ้าง
คือแอร์เนี่ยต่อให้แดดแรงเปรี้ยงก็ต้องเย็น
ใช่
ไม่มีหรอกว่าเอ้ยวันนี้แดดแรงว่าแอร์คงไม่เย็น
ใช่
ไม่มี
ไม่มี
แอร์รถยนต์ต้องเย็นเสมอ
ใช่ครับ
ต่อให้แดดแรงก็ต้องเย็น
ใช่ครับ
แดดไม่มีผล
ไม่มีผล
อ่า
ผมเอาให้สังเกตง่ายๆถ้าทุกวันที่คุณขับรถอยู่แล้วเหงื่อคุณไม่ออกหลังในการที่คุณเปิดแอร์ใช้ชีวิตประจำวันนั่นคือแอร์คุณไม่สมบูรณ์
อืม อ่า อ่า
แต่ถ้าวันหนึ่งคุณขับรถแล้วคุณรู้สึกว่าเหงื่อออกหลัง
อ่า
หรือรู้สึกขับรถแล้วไม่สบายตัว
อ่า
วันนั้นแอร์คุณผิดปกติง่ายๆก็สังเกตง่ายๆ
อ่าแค่นั้นเองคือนั่งแล้วรู้สึกหลังแบบเอ้ยเนอะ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 
หลังเปียกอ่ะหลังเหนื่อยๆเรา
อ่า
พิงขับรถเบาะหนังเนี่ย
อ่า
อุ้ยทำไมวันนี้หลังเราเปียกทั้งที่เราเปิดแอร์เหมือนเดิม
อ่า
สังเกตไปได้เลยครับแอร์คุณเริ่มมีปัญหาละ
อ่านี่คือหลักสังเกตเบื้องต้นนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยคันนี้จะเสียหลักพันนะ
คันนี้เสียหลักพัน
อันนี้มาอย่างไรคันนี้มายังไงครับพี่แดง
คันนี้น้องเขาซึ่งซื้อรถมาได้3เดือนเป็น Honda Stream
อ่า
นะครับสิ่งที่เรามาเจอคือ
จริงๆเนี่ยก็จะคู่คี่กับรุ่นที่อยากได้อยู่หน่อยๆนะ
โอ้โห ยังคุยกับน้องเจ้าของรถอยู่เลยว่าอยากได้มากรถพี่เองอยากได้มากน้องก็ชอบ
เออ เออ อ่ะ
เราบอกรุ่นนี้ราคามัน
โอ้จับต้องง่าย
โอ้โหราคามันลงแบบจับต้องง่ายอ่ะ
ใช่ อ่า
ราคาแสนกว่าบาท200,000คุณได้แล้วอ่ะ
อ่าได้รถแวนครอบครัวละอ่า
ไปเที่ยวกับแฟนได้แล้วครอบครัวได้แล้วก็จับรุ่นนี้มา
อ่าฮะ ครับผม
นะครับขับมาเสร็จสิ่งก็โทรมาหาผมแล้วว่าพี่ผมเพิ่งซื้อรถมาผมจะรู้สึกว่าขับมาแล้วแอร์อยู่ดีมันก็หายแอร์มันก็ไม่เย็น
อ่า อ่าฮะ
แล้วขับมาอยู่แล้วพี่ผมสังเกตเห็นว่าแต่น้องก็เป็นแหละเล่นรถแหละความร้อนมันขึ้น
อ่า อ่า
ความร้อนมันขึ้นแล้วแอร์ก็หายไป
อ่าฮะ
สิ่งที่เรามาลื้อรอ เสร็จปุ๊บก็คือเจอว่า คันนี้ได้ใส่แผงมือสอง
อ่า โอ้สภาพไม่น่าเรียกมือสองสภาพแม่งเหมือนโดนระเบิดมานี่
ก็เอาง่ายๆคุยกันตรงๆก็คือใส่มาเพื่อกูขายอ่ะ ในพูดตรงๆหม้อน้ำก็อย่างที่เห็นนะฮะ ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ละ
อันนี้หม้อน้ำเชียงกงนะได้เห็นเนี่ยพอหม้อน้ำอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นรอยเขียนของพวกเชียงกงเขา
เห็น แล้วก็พัดลมเสีย
พัดลมเสียด้วย ก็เลยรู้สึกเฮ้ยความร้อนขึ้น
ถูกต้อง
แอร์ไม่เย็น
ใช่เพราะพัดลมเสียมาหนึ่งตัวแล้วแผงมันก็ยับซะขนาดโอ้โหมันไม่รู้ว่า
ก็เลยมาตรวจสอบ มาดูแผงพร้อมกันเลยมาขออนุญาตนั่งนะขออนุญาตนั่ง
จะไปยังไงละ
นะ อย่างแรก พัดลมก่อน
ครับ
เดิมทีพัดลม Honda เป็นพัดลมแบรนด์ใดอย่างไรฮะนี่ถามก่อน
ถ้าเดิมแบรนด์ standard เลยนะครับก็คือจะเป็นแบรนด์เดนโซ่
แต่อันนี้ของเดิมที่มาเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า
อะไร
GMS ซึ่ง พัดลมเปลี่ยนง่าย ทางทีมงานก็เลยเปลี่ยนอย่างว่องไวมาก
ใช่ครับ
ใส่เป็นเดนโซ่เข้าไปเรียบร้อย
ถูกต้อง
อันนี้ใส่ไปแล้วเรียบร้อยอันนี้เปลี่ยนให้แล้วนะ
ใช่ครับ ใช่
ขั้นตอนถัดไปคือดูแผง เห็นแผงแล้วกูตกใจ เอ้ามา
ครับ
<laughs> อันเนี้ยชงขายยังไม่เรียกชงดีกว่า เรียกว่าขายขายไปก่อน
คือเวลารถมันมาหรือน้องเขาไปดูเนี่ย สิ่งเขาเห็นเนี่ยเขาเห็นด้านเดียว นี่อันนี้เขาไม่เห็น เวลาเราใส่ประกอบเขาเห็นเราเห็นแค่ตรงนี้ ถ้าลึกหน่อยโอเคเราก้มไปดูหรือเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเห็นแต่บางทีการซื้อรถหรือเราไปดูไม่มีใครสังเกตหรอกครับเราก็จะเห็นแค่ส่องแค่เฮ้ย
ถูก
มันโอเคอยู่
แต่อันเนี้ยดูสภาพเหอะแอนอันนี้เชื่อมมาแล้วนะเนี่ยมีแต้มมีอะไรมาแล้วเนี่ย
เชื่อม พ่นสี
นี่พ่นสีตัวรถเนี่ยเขาพ่นพร้อมสีกันชนน่ะ
ง่ายๆเชื่อมมาหลายจุดด้วยง่ายๆก็คือแผงมือสองอะครับ อย่างที่บอกครับแผงมือสองกับแผงใหม่ อันนี้คือแผงที่เรากำลังจะเปลี่ยนเข้ามา แผงมือสองอะครับยังไงมันถูกใช้มาแล้ว นะครับมันก็คืออลูมิเนียมชิ้นหนึ่งที่มันถูกใช้มาแล้วแล้วแผงมือสองเนี่ยเขาไปวางยังไงก็ไม่รู้ ตากแดดตากฝนหรือเปล่าไม่รู้เก็บดีหรือเปล่าไม่รู้มันก็ผุไปตามกาลเวลาของมันเพราะรถมันก็อายุอานามก็
ไม่น้อยแล้ว
ไม่น้อยนะ
2,000 ต้นๆมั้งฟีดอ่ะ
เป็น10นะ10 ปีได้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุด
คันนี้ปีอะไรน้องวิว
2005
2005 2005 ปีนี้เท่ากับ16 ปีแล้ว
16 ปี แล้วเราไม่รู้ว่าแผงเนี้ย มันอายุมันเท่าไหร่ แต่แล้วถ้านับจากตัวปีรถก็12 ปีนะ มันก็ต้องผูกไปตามการใช้งานของมันอยู่แล้ว
นะฮะอันนี้ขออนุญาตยกให้เห็นนะถ้ามองด้านนี้จะเห็นเลยว่าแม่งแอน
มองด้านนั้นยัง
สุดๆ
ไม่เท่ ดูด้านนี้ดีกว่า
แล้วพอมองด้านนี้มาป๊าบเขาให้โอ้โหเชื่อมยาวๆเลยนี้ อันนี้ผมถามนิดพี่
ครับ
ในเคสที่ต้องซ่อมอย่างเงี้ยแผงมันแพงเหรอ
ไม่แพงครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเอาให้ดูแต่ละมุมเนี่ยดูนี่เนี่ย ซื้อรถมือสองต้องดูให้ดีนะ สำคัญมาก
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณจะซื้อแล้วแบบน้องวิวคนนี้แล้วคุณอยู่แล้วว่าจะต้องมาทำอยู่แล้วก็โอเค
คือถ้าซื้อแล้ว ราคาอาจจะถูกแต่ไปประเมินก่อน
อ่า เออ
เฮ้ยราคานี้บวกเท่านี้ต้องทำตรงนี้เท่าไหร่วะอะไรเงี้ย
อ่า อ่าก็น่าจะจบสวยครับ
อันนี้ถ้าแผงเนี่ย อันนี้ผมถามเลย ราคาวันนี้ที่น่าจะต้องโดนก่อน แผงหนึ่งงานของที่เรานะแผงหนึ่งงาน พัดลมมอเตอร์พัดลมหนึ่งตัว
มอเตอร์แท้หนึ่งตัว
สิ่งที่ผมจะถามคือ ใช้เวลานานหรือไม่ด้วย
ไม่นานประมาณ 3-4 ชั่วโมง
คันนี้ระบบไม่ดำหรือไม่
ไม่ดำครับอย่างเดี๋ยวเรา
หรือดำ
clean ได้อันนี้ยังไม่ดำเท่าไหร่ปัญหาคือสิ่งที่น้องเข้ามาเพราะว่าเขาเชื่อมเนี่ยมันเกิดจากความร้อนเป็นหลักแต่ถ้าไม่ได้เปลี่ยนนะอาจจะดำหรืออาจจะคอมอาจจะมีปัญหา แต่เนี่ยพอเจอปัญหาปุ๊บน้องมาหาก่อนเราแก้ได้ เราไล่ได้เราเคลียร์ระบบได้
อาการที่มาตอนแรกที่มาเนี่ยเพราะว่า อ๋อ
อ่า
แอร์ไม่เย็นอยู่ดีวูบเลยมาตรวจสอบ
อ่า ใช่
นะครับเพราะนั้นเราก็เลยเจอว่าทั้งสองตัวก็คือพัดลมระบายความร้อนรวมไปถึงแผงคอยล์ร้อนหน้ารถมีปัญหา
ครับ
นะครับใช้เวลานานไหมพี่ในการทำงาน
ก็นี่เหลือประกอบก็คือประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงครึ่งไม่เกิน2 ชั่วโมง
เดี๋ยวเราจะให้ทีมช่างทำงานนะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวกลับมาสรุปราคาพร้อมกันในช่วงท้ายคลิป
ครับผม
ครับผม
ครับลุย
อ้าวหลังจากที่ต้องใช้คำว่าเปลี่ยนพัดลมเปลี่ยนแผงพัดลมมีกำลังแรงมาก
ครับ
แผงโฟลว์มากไม่มีการเชื่อมไม่มีการอะไรทั้งนั้นเพราะมันคือของใหม่
ฟิลเตอร์ อ่าฮะ
อันนี้แผง Formula
แผง Formula
ในส่วนของแผง Formula ของ Honda Stream อยู่ที่
2,000 กว่าบาท
มอเตอร์พัดลมเดนโซ่
2,000 กว่าบาท 2,000 ปลายๆ
แล้วก็ค่าแรง
เบ็ดเสร็จคันนี้มันแบบ6,000อ่ะ
6,000 บาท กลมๆนะ
กลม
อันนี้คือมาเร็ว
ๆมาเร็ว
รู้สึก หวั่นไหวเร็ว
ใช่
มีประสาทสัมผัสที่ดี
ใช่
จะเสียหลักพัน
ถูกต้อง
แต่ถ้าดื้อไอ้ยื้อไอ้โหไม่เป็นไร
โอ้โหผมบอกเลยถ้าคันนี้ยื้อไปอีกนะรับรองยับดูจากแผงแล้วดูจากพัดลมที่มันเสียแล้วแต่คันนี้มันโชคดีที่ว่า
เหนื่อย
พัดลมมันดับเลยไง คือถ้ามันไปเจอพัดลมยังเบาอยู่เบาอยู่แล้วเป็นน้องแต่น้องมันก็เป็นคนที่ขับรถแล้วเล่นรถอยู่แล้ว
ละเอียด
ละเอียดอยู่แล้วถ้าไปเจอผู้ใช้รถบางคนที่ ไม่ดูแลหรือไม่รู้เรื่องเลยปล่อยไปรับรองว่าคันนี้ต้องใช้คำว่าบรรลัยแน่นอนมีหลักหมื่นให้เห็นแน่นอน
นะครับวันนี้จบที่ 6,000 ส่วน
นะครับ ใช่ครับ
อุณหภูมิจบที่ 7.5 องศา
ครับ
นะครับนี่เวลาทำมันก็จะลงมาปุ๊บ นะครับ 7.5 7.6 แล้วก็จะตัด
ครับ
แล้วก็เด้งกลับไปใหม่
แล้วก็หลายคนถามสังเกตเห็นว่าเบื้องต้นเราดูยังไงเรามาดูตรงนี้ก็ได้ครับ
มานี่มานี่มานี่ตากล้องมาจับเองเลยยื่นมือเลย ยื่นมือเลย
อันนี้คือท่อโลคือท่อเย็นนะครับท่อที่เป็นสายสีแดงท่อนั้นอย่าไปจับท่อที่มีอย่างนี้ที่มีน้ำเกาะเราสามารถจับได้รถที่สมบูรณ์แอร์ต้องเย็นเห็นไหมครับแป๊บหรือสายนั้นต้องเป็นไอน้ำ
นี่อย่างเงี้ย เปียกมาเนี่ยมาเป็นในน้ำอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
เสมอ นะครับคุณเปิดฝากระโปรงเปิดแอร์แล้วทิ้งไว้ประเน็ต test อยู่แล้วประมาณ10นาทีถึง15นาทีถ้ารถคุณไม่มีไอน้ำแล้วคุณจับไม่รู้สึกเย็น รถคุณแอร์มีปัญหาครับ
แต่ถ้าเกิดเปิดมาปุ๊บเจอไอ้น้ำอย่างนี้ปั๊บเย็นแน่นอนละ
แน่นอนละ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คันนี้หวั่นไหวเร็ว แล้วก็เป็นคนช่างสังเกตกับรถตัวเอง
ครับผม
วันนี้ขึ้นรถอย่าไปหาเหตุเพื่อที่จะบอกว่าวันนี้มีปัจจัยอื่นทำให้แอร์ไม่เย็น แอร์รถยนต์ทุกครั้งที่คุณสตาร์ทแล้วคุณเดินทางแล้วคุณเปิดแอร์ต้อง เย็นเสมอ
ถูกต้อง
นะครับไม่มีไม่เย็นนะฮะแอร์รถยนต์มีคำตอบเดียวคือต้องเย็นเมื่อไหร่ที่รู้สึกเฮ้ยอย่างพี่เนมบอกหลังชื้นๆเฮ้ยเย็นเปล่าวะเมื่อไหร่ที่เกิดคำถามแปลว่าแอร์คุณผิดปกติ
นะครับ ใช่ครับ
อย่าได้รอ การซ่อมแต่เนิ่นๆเสียตังค์ถูก
ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิด วันนี้แอร์คงแดดร้อนเว้ยช่างมันก่อน
น้ำมันก่อน
เติมน้ำยาประคอง ระบบแอร์พี่เนมบอกเสมอว่าเป็นระบบปิดไม่จำเป็นต้องมีการเติม
ครับ ถ้าไม่รั่ว
เมื่อไหร่ที่คุณต้องเติมแปลว่ามันรั่ว
ถูกต้อง
ตามนั้นนะฮะ
ครับผม
วันนี้ Honda Stream จบที่ 6,000 บาทกับแผงพัดลม
ถูกต้อง ครับ
น้ำยา
น้ำยาแล้วก็มีเพิ่มฟิลเตอร์นิดหน่อยเมื่อกี้แกะมาแล้วเปลี่ยนฟิลเตอร์น้องจะล้างแอร์บอกยังไม่ต้องล้างฟิลเตอร์เดี๋ยวจบเปลี่ยนฟิลเตอร์จบแอร์ไม่ต้องล้าง
เพิ่มฟิลเตอร์ด้วย กลมๆที่ 6,000 บาทนะครับเย็นเฉียบ
จบผม เฉียบ
ไม่ต้องสืบนะฮะเอาสำหรับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ถ้าหากว่าอยากจะมา
ครับ
Formula อยู่ที่ไหนพี่เนม
อยู่ที่กรุงเทพกรีฑาซอย20ครับเบอร์โทร 061-554-1987 ครับ
ที่สำคัญที่สุดครับดูกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้เราสองคนลานะฮะ
ครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ